สวัสดีครับ มาส่งงานกันนะครับผมกับ Haval Jolion นะครับ Haval ตัวนี้นะครับผม Jolion เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมลูกค้าซื้อปุ๊บก็เข้ามาเคลือบเซรามิกกับเราเลย นะครับคันนี้เป็นเซรามิก super resin นะครับเซรามิก สิบ เอช นะครับผมแล้วก็ปรับผิวส้มเต็มระบบนะครับนี่ ดูครับผมความวาวนะครับ ความคมชัดของสีรถนะครับ ที่ถูกปรับเปลี่ยนจากเดิมนะครับ ตอนแรกก็จะมัวๆนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ขัดเกลาสีชั้นแลกเกอร์เขาให้เงาวาวนี่แหละครับ พร้อมกับเคลือบเซรามิก นะครับผมคันนี้ยังมีฟิล์มภายในด้วย แล้วก็มีฟิล์มด้านหน้า นี่นะครับ กันชนด้านหน้าติดฟิล์มทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็โลโก้ Haval ทุกจุดนี้ติดโลโก้หมดเลย ไฟหน้าก็ติดนะครับ ไฟเลี้ยวด้านล่างก็ติดด้วย อ่าครับผม สวยงามมากๆนะครับ เซรามิก สิบ เอช ด้วยนะครับผมเซรามิก สิบ เอช Super Resin ตัวนี้นะครับ ข้อดีก็คือว่าสามารถ healing ตัวเองได้นะครับ ก็คือสามารถซ่อมแซมตัวเองได้จากรอยอ่อนๆนะครับ รอยขนแมว รอยผ้าเช็ดอะไรเงี้ย ถ้าเป็นริ้วรอยลึกนะครับ ไม่สามารถซ่อมแซมได้นะครับ ต้องเป็นรอยที่อ่อนๆเท่านั้นนะครับ แสงแดดทั่วไปสามารถที่จะ healing ตัวเองให้รอยหายได้ นะครับผมคันนี้ติดฟิล์มเบ้ามือด้วยฝาถังน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็ล้อก็เคลือบให้ นะครับผม ฟิล์มภายในก็ จัดให้อย่างดีนะครับอ่าตอนนี้เจ้าของก็ กำลังมารับรถนะครับ ดูครับนี่อ่าตอนนี้ประมาณ หกโมงครึ่งนะครับผมก็แสงแดดก็เริ่มไม่มีแล้วนะครับ แต่ดูความเงาครับ นี่ขนาดมืดๆนะครับ ผมบอกเลยว่า ความเงาไม่แพ้ รถยุโรปเลยนะครับ ผมบอกว่าเลยว่าสู้ได้แน่นอน ความเงาต่างแน่นอนไปจอดคู่กันนี่เกิดความแตกต่างแน่นอนนะครับ ยิ่งด้วยทำ super resin ผมบอกเลยว่าสวยมากๆเลยครับ อ่าโอเคครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราจะส่งคันนี้กลับบ้านกันแล้ว นะครับผมก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ผมที่ไว้ใจให้ Zhane Car Spa ดูแลนะครับผม โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครสนใจนะครับ ผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก ห้า หก สี่ หก นะครับ ตามเบอร์ด้านนั้นเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตส่งรถก่อนนะครับ